ฮัลโหล สวัสดีเจ้า โอ้โห ผิดช่องแหมละ
เออ ใจ้เลาะ ต่อพ้นจ่องนี่ อันนี้มันจ่องไปตางใด สวัสดีครับ
รับอะไรเพิ่มไหมครับ
อะหยังขายพ่องเจ้าปี้
วันนี้ปี้จะปาน้องไปกิ๋นหม่าล่ากับเกี๊ยวทอด
นี่แอร์เย็นเหมาะแหละ เปิ้นมีอะหยังหื้อเฮากิ๋นพ่องละก่อ
เยอะแยะมากมายเลยน้อง ว่าจะเป๋นหม่าล่าเริ่มต้นไม้ 7 บาทต่ออันเนาะ
เปิ้งเงาะอีน้องเลียปากขนาดนักพอดู ตี้โชว์นี่ดูขายจะใด
เกี๊ยวริวรั้ว 85 บาท ลูกชิ้นปลาหมึก 100 บาท
อี้ปี้ แล้วเฮาซื้อจะใดนี่ กิ๋นจะใดหอ
มันมีตึงทอดน้ำมันแล้วก็จี่น้ำน้อง
อย่างตี้ปี้จะปาน้องมากิ๋นนั่นคือเซตหม่าล่าสุดคุ้ม
มีน้ำหลายน้ำเลย ว่าจะเป๋นน้ำซุปนมกับน้ำซุปหม่าล่า
ถ้าใผแบบว่าบ่อยากกิ๋นแบบเป๋นไม้ก็ลองสั่งเป๋นชุดหม่าล่าอินไว้เจ้า ชุดนี้ 55 บาท
สุดคุ้ม 55 บาท
แล้วอันตี้อีน้องนี่มาเสิร์ฟนี่ดูเขาฮ้องว่าอะหยัง
อันนี้คือเมนูตี้นั่งกิ๋นตี้ร้านได้ เกี๊ยวทอดกับเกี๊ยวจี่ราคาเริ่มต้นตี้ 59 บาท แพงสุด 79
ชิ้นปลาหมึกก็มาแล้ว หมี่เย็นก็ตามมาครับ
วิธีกิ๋นก็คือเอาหมี่เข้าจุ่มตี้น้ำ ใส่วาซาบิกับหัวไชเท้าสักหน่อย เฮาก็มาฟังเสียงกรอบของลูกจิ๊น ป๊าดโธ่ กรอบขนาดนักครับ ตอกย้ำความอร่อยด้วยก๋านกิ๋นกู้กั๋นกับซดน้ำซุปเย็นๆ ของบะหมี่ บอกเลยว่าลำขนาดครับ ตบท้ายด้วยก๋านกิ๋นไอศกรีมโฮมเมด เลยเปิ้นมีหลายรสชาติและหลายขนาด
ขอโทษนะครับ น้องปิ่นอู้หมด EP หน้าจะไปไหนก็ฝากช่องไปตางใดด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ